วันเกิดคุณนายโบ โบ มาร้องเพลง Happy Birthday เพื่อนกันค่ะหนึ่งสองสาม Day Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you โอเค วันเกิดโบนัสทั้งทีก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะ อ่า เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ คุณครู แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนนะคะ เย้อ่ะมีใครจะ birthday เพื่อนไหมคะ อ่ะเอ๊ะจานว่า อ่าขอให้ได้เกรดสี่ทุกวิชา โอเคปรบมืออ่ะมีอีกไหมคะ ใคร birthday เพื่อนหน่อยไหมอ่ะคุณนาย ร่างกายแข็งแรงค่ะ มีอีกไหมคะลูก มีอีกไหมอ่ะไม่มี Happy birthday to you โอเค วันนี้โบนัสมีของมา มาฝากเพื่อนๆด้วย คืออะไรคะลูก
ปลาหมึก
คือหมึก เดี๋ยวนะถามก่อน อันนี้หมึกหรือว่าอันนี้หมึกเอ้ย
หมึก หน้าตาเหมือนหมึกเลย
อ่ะ แล้วแล้วจะให้เพื่อนยังไง ให้เพื่อนเข้าแถวมาหรือว่ายังไง อ๋อ เดินแจกเอาโอเค เอาเลยค่ะ โอ้ย
เอาสีเขียวก็ได้เอาสีเขียว
เออ ให้เพื่อนจุ่มหมอหรือว่ายังไง
ให้เพื่อนจุ่มไหมไม่เอาไม่เอา
อ่าอ่าโบนัสบอกว่าเลือกให้เลยอ่าโอเคอ่ะอืมไหน ได้อะไร
พี่เคเบอะ
อ๋อ เพื่อนเขาก็มองว่าแบบว่า หน้าตาแบบนี้เหมาะกับสีอะไร หน้าตาอย่างปูนปูนก็เหมาะแบบเขียวๆอะไรเงี้ย หัวหน้าก็ชมพูหน่อยนะ ไม่ได้บูลลี่อันนี้ก็คือแบบรุ้งมาก โอ้ย
เอ๊
อุ้ยเดี๋ยวเธอนะคุณนาย
มีอุลตร้าแมนด้วย
อืมอืมอ่าแต่ครูว่าก็โอเคอยู่นะ เพื่อนเขาก็เลือกว่า เออเธอเหมาะกับอันไหน เป็นไงชอบไหม ชอบ หน้าตาแบบเซียก็จะต้องแบบรุ้งรุ้งหน่อยเนาะ เอ้ย นี่
สีลุงอ่ะ เฮ้ยนั่นมันน้ำตาลนี่
ว้าว ชอบไหม น่ารัก อ๋อ เป็นปลาหมึกอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารัก แล้วทำไมหน้าเหมือนเธอเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ อืม โอ้ยแกะเลยแกะเลย โอ้ยครูว่าถ้าห้อยนะ เหมือนกันทั้งห้องแน่เลยอ่ะ
อุ้ยอุลตร้าแมน
เขาน่าจะดูแบบสี สีเหมาะกับเธอ
ว้าว
โอ้ เหลือของใครอะกายอะกายได้ยัง
อ้าวใจยังไม่ได้
กายด้วย นายอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยหน้าเหมือนเธอเลยอ่ะดูดิ หน้าเหมือนมาก
นี่เหมือนจะกลายเป็นหน้าแมว
อืมอุ้ย เอ้ยหน้าเหมือนอยู่หน้าเหมือน
หน้าเขียว
หน้าเขียว เป็นไงน่ารักไหม
น่ารัก
เอาเด็กๆโชว์โชว์พวงกุญแจขึ้นมาหน่อย โอเค น่ารักอ่ะ
โซนนี้
สีสวย เออ มีพวงกุญแจด้วยน่ารักเลย อ่าโอเค อ่ะเด็กๆ Happy Birthday เพื่อนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม Day to you เย้ หน้าเหมือนกันไหม หันหน้ามาสิ เหมือนอยู่ฟันเหยินเหมือนกันด้วย